The price just went up.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Mum Memories นะครับ เป็นไงบ้างครับในช่วงธันวานี้มีหนังใหญ่เข้ากันเยอะเนาะ ก็จะมีทั้งที่ฉายไปแล้วอย่างเช่นที่ผมไปดูมาแล้วก็มีเมื่อต้นเดือนเนี่ยคือเวนอมภาคที่2นะครับ ก็ได้ทำรีวิวไปแล้ว ใครจะดูมีคลิปก่อนหน้านี้นะ ไปย้อนดูกันได้นะครับ แล้วก็ใน จะเหลือสักในเดือนนี้จะเหลือหนังอีกหลายเรื่องนะ จะมีสัปดาห์หน้าก็มี The Matrix Resurrection แล้วก็ที่ทุกคนรอคอยกันมากคือ Spider-Man No Way Home ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่รอคอยเรื่องนี้มานานมากๆเลย แล้วก็ คิดว่าเราจะน่าจะได้ดูกันนะว่าถ้าเกิดไอ้โควิดโอไมครอนมันไม่เล่นอะไรประเทศเราให้มันแรงมากอะ ก็คงจะได้ดูกันนะ ถ้าโรงหนังไม่ปิดอีก นี่แอบกังวลนะว่าโรงหนังหรือฟิตเนสมันจะปิดอีกไหมว่าสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วแม่งก็ขยันมาจังเลย โควิดนี่พัฒนาเร็วกว่าประเทศเราอีกปะเนี่ย โอเคครับ วันนี้เข้าเรื่องกันเลยครับ ก็คือวันนี้จะมาทำรีวิวนะครับ เรื่องJungle Cruise นะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษที่มาช้าเลยครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ไปดูในโรงภาพยนตร์นะ ผมรอดูใน Disney Plus แล้วก็มีหนังหลายเรื่องเลยที่ผมบอกว่าจะทำรีวิวลงช่อง แต่ว่าก็ติดเรื่องของการทำงานด้วยนะครับ ก็เลยต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาช้า โอเคครับ วันนี้เราเข้าเรื่องกันเลยเนาะ ก็ Jungle Cruise นะครับผจญภัยล่องป่ามหัศจรรย์นะครับ เป็นหนังที่เกี่ยวกับ หนังแฟนตาซีนะครับ แอคชั่นผจญภัยที่เขาตอนแรกจะฉายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าด้วยวิกฤตโควิดที่มันเข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้หนังเลื่อนฉายมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเพิ่งจะได้ดูเนี่ยแหละครับ <laughs> เพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกัน เพราะว่ามีนักแสดงที่ผมชอบที่สุดอย่าง The Rock Dwayne Johnson เป็นนักแสดงนำนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการรอคอยที่นานมากเลย ความรู้สึกหลังที่จะได้ดูนะครับ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดูได้สนุก ดูได้เพลินๆแล้วก็มีพล็อตเรื่องก็จะมีแบบมีความพีคอยู่นิดนึง แล้วก็จะเป็นถ้าเกิดใครชอบจูเมนจี้เนี่ยที่ The Rock แสดงเหมือนกันนะน่าจะชอบเรื่องนี้ไม่ยากเหมือนกันนะเพราะว่า มันจะสไตล์เดียวกันนะแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากคือความแฟนตาซีของหนังก็คือ CG ที่ใส่มาเนี่ย ก็ถือว่าสวยงามมากโดยเฉพาะพวกวิวธรรมชาติต่างๆ นี่เสียดายนะถ้าผมได้ดูในจอใหญ่เนี่ยคงจะได้อรรถรสอีกแบบนึงแต่อันนี้คือผมมาดูใน Disney Plus นะก็เลยแบบอาจจะเล็กสักนิดนึง แต่โดยรวมเนี่ยครับภาพรวมของหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าสนุกสนุกใช้ได้นะครับไม่ถือว่าดีเลยแต่ว่าดีเลย แต่ว่า ในส่วนที่ชอบก่อนแล้วกันก็คือนักแสดงแน่นอน The Rock เป็นนักแสดงที่ผมชื่นชอบมากอยู่แล้ว แล้วก็หลังๆจะเล่นแนวแบบแอคชั่นผจญภัยแล้วก็มีแบบ แอคชั่นที่แบบนอกจากแอคชั่นแบบตลกเฮฮาอย่างเงี้ยก็จะมีความที่ บางเรื่องจะแสดงแบบแอคชั่นหนักหน่วงเฉพาะ Fast ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่า The Rock จะกลับมาเล่น Fast ดีหรือเปล่านะจริงอยู่ว่าเราเห็นข่าว The Rock ไปแล้วว่าเขาให้สัมภาษณ์มาว่าเขาจะไม่กลับมาเล่นแล้ว แต่ว่าวินดีเซลก็ทำการง้อนะว่าอยากให้ The Rock กลับมาแสดง Fast อีกสักครั้งหนึ่งมาปิดตำนาน Fast and Furious ด้วยกันนะครับก็รอดูครับว่า The Rock จะกลับมาไหมในเรื่อง Fast นะครับส่วนแนวนี้ The Rock ก็จะเป็นก็เล่นตามสไตล์ของเขาอ่ะ เป็นคนตลก พูดจาเกรียนๆแล้วก็ แอคชั่นเนี่ยเขาก็เป็นคนร่างใหญ่คือแสดงแอคชั่นได้อยู่แล้ว แล้วก็ เรื่องนี้คือตอนแรกแอบหวั่นๆนะว่า The Rock เล่นแนวนี้จะน่าเบื่อไหมผมมองว่าเฮ้ยไม่น่าเบื่อว่ะดูยังไง The Rock ก็ยังมีเสน่ห์ในตัวของเขาอยู่ดีนะไม่ว่าจะเล่น เรื่องไหนก็ตามอ่ะ ในส่วนนักแสดงถือว่าดีมากเลยครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมก็คือนักแสดงที่เป็นตัวนางเอกอย่างเอมิลี่บลันต์นะครับก็คือ เขามีหนังช่วงนี้เขามีหนังอีกเรื่องนี้ฉายช่วงเดียวกันคือ A Quiet Place Part 2 นะครับก็คือ เรื่องนั้นน่ะก็ได้ฉายก่อน Jungle Cruise ไป ผมว่าเรื่องนี้เขาสวยมากเลยนะเขาสวยมากแบบต่างกับเอมิลี่บลันต์นะที่ต้องรับบทเป็นคุณแม่แล้วที่ต้องคอยไล่ล่าเอ้ยไม่คอยไล่ล่าดิคอยหนีพวกอสูรพวกปีศาจที่คอยทำร้ายมนุษย์โดยการแบบเราจะป้องกันตัวเองด้วยการแบบต้องเงียบห้ามใช้เสียงเนี่ย ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เขาสวยมากเลยนะสวยแบบสวยและออร่ามากเข้าขากับ The Rock ได้ดีมากเลยเห็นมีคนเอาไปทำมีมนะมีมกับมีมของป๊อปอายคู่กับใครสักอย่างว่า ผมจำไม่ได้ตัวละครที่อยู่คู่กับป๊อปอายผู้หญิงชื่ออะไรนะถ้าใครจำได้บอกทีนึงแต่ The Rock เนี่ยเห็นใส่หมวกทั้งเรื่องเนี่ยผมบางทีผมก็นึกถึงป๊อปอายนะ ใส่หมวกชุดแบบนี้เลยแล้วก็เนี่ยถ้ามีข้าวอะไรวะซิก้าหรือไบอะไรที่ฝรั่งมันชอบเรียกกันอ่ะนั่นแหละจะเหมือนมากเลย ในส่วนนักแสดงสมทบนะครับ อย่างตัวละครที่ชื่อแจ็คนะครับนักแสดงที่ชื่อแจ็คที่เขาแสดงเป็นน้องสาวนางเอกนี่ก็แสดงได้ดีสมบทบาทนะครับแล้วก็มี เพร์ลแล้วก็มีพอลจิอามาตินะครับที่เล่นเป็นคุณนิโรที่มากับนกอะไรนกหัวขวานหรือว่านกอะไรนะ แล้วนั่นมากับนกอะไรมันชอบพูดฟังติดเงินป่านะเขาก็แสดงได้ตลกสนุกมากเลยแต่ผมชอบนกนะเสียดายบทคำนิดเดียว แล้วก็ไอตัวเสือดาวพร็อกซิมา ที่ว่าเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ไม่ได้มีบทเยอะแต่มีเสน่ห์ดีอะเพราะว่าผมเป็นคนรักสัตว์ไง เป็นคนรักสัตว์เป็นตัวละครที่ผมชอบนะ ก็ ในส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบรู้สึกแอคชั่นมัน น่าจะมีอีกสักนิดนึงครับไม่ดีกว่านี้ แต่เอาเหอะโดยที่ดูเนี่ยสนุกไหมสนุกครับสนุกคุ้มค่ามากเลย ก็เรามาให้คะแนนนะถ้าถามตัวผมนะส่วนตัวผมนี่ให้ไปที่9 เต็ม 10ครับเพราะว่าหนังสนุกมากทั้งตัวบททั้งพลังดาราแล้วก็ความแฟนตาซีของหนังนะครับก็คือส่วนอีกคะแนนหนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรสักนิดนึงที่ว่า น่าจะใส่ลงไปได้นะครับ นั่นก็เลยต้องขอหักตรงนี้ไปนิดนึงแต่ว่าถามว่าโดยรวมหนังสนุกไหมสนุกมากครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับตอนนี้เขามีฉายที่ Disney Plus นะครับก็ใครยังไม่ดูเข้าไปดูกันได้นะครับเรื่องนี้สนุกแนะนำครับผม ก็ใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมมานะโอ้ยขอโทษครับส่วนใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็คือ ใครมีอะไรพูดคุยกันหรือว่าเฮ้ยมัน มีอะไรที่ผมพูดผิดหรือว่ามีอะไรที่ผมแบบตกหล่นไปแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับสุดท้ายเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mum Memories ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ